สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอยู่แล้วกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาครับวันนี้วันหยุดชดเชยวันที่ห้านะครับพฤษภาปีหกแปดแต่หนุ่มหน้ามนคนบ้านนาไม่ได้หยุดนะเพื่อนนะวันนี้ผมรีบมาทำการบ้านให้เพื่อนๆเพื่อ เพื่อนๆกำลังหารถที่จะเอาไปใช้งานที่บ้านนะไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูนะครับแคบนะครับหรือว่าจะเป็นตอนเดียวตู้ทึบแล้วก็มีโครงเหล็กอยู่หนึ่งคันที่สำคัญคือในส่วนของกลุ่มรถตู้เพื่อนๆเนี่ย ที่เราเห็นอยู่นี่คือเจ้าตัวคอมพิวเตอร์ สองจุดแปด มีทั้งเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็มีเกียร์ออโต้ด้วยและที่สำคัญวันนี้ผมมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะในส่วนของราคาแทบทุกคันเลยนะครับในส่วนคันไหนที่เพิ่งเข้ามานะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวกลุ่มของ คอมพิวเตอร์ สองจุดแปด เกียร์ออโต้มีมาเข้ามาแล้วนะแต่ว่ายังไม่มีสเปคแต่ว่า ให้ดูในส่วนของภายนอกได้โอเคไปเริ่มต้นเลยเพื่อนในส่วนของคันนี้ครับที่เพื่อนเห็นอยู่นี่คือ นี่นะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา สี่คูณสี่ นะราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันสองร้อยสิบเอ็ด กิโลโดยคร่าวๆนะเพื่อนเผื่อใครหาอยู่นะเป็นสีบรอนซ์เงินนะเพื่อนนะตามที่เพื่อนเห็นเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับเกียร์ธรรมดานะเพื่อนนะ ดูภาพรวมไปก่อนนะเผื่อท่านใดเพื่อนๆคนไหนอยากได้นะครับก็ โทรแจ้งผมโดยตรงได้เลยว่าอยากได้คันนี้คันนี้นะครับจิ้มมาได้เลยหรือว่า แคปหน้าจอแล้วทักไลน์มาหาเดี๋ยวผมดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับอ่ะคันแรกคันที่สองครับ ไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะคันนี้จะเป็นเจ้าตัว สองจุดสี่ E plus นะเป็นนี้เป็นรุ่น E plus นะเพื่อนนะก็คือเป็นรุ่นของ สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปียี่สิบนะครับแล้วก็คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสีขาวมุกนะครับ ทะเบียนสองสามแปดเจ็ดนะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับผมจะไล่เป็นรายคันเลยนะครับวันนี้ก็ติดตามกันเป็นคลิปๆไปแล้วกันเนาะ คันต่อไปครับจะเป็น หกศูนย์เจ็ดเก้านะครับกลุ่มนี้รถเพิ่งเข้ามานะเมื่อคืน เมื่อคืนแล้วเมื่อเช้านะครับเข้ามาเรื่อยๆนะน่าจะเป็นตัวนี้จะเป็นหน้าตาเป็นปียี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้ว แต่ราคายังไม่ออกนะเพื่อนนะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับตอนเดียวตู้ทึบทรงสูง และที่สำคัญคือเป็นสเปคที่ทำช่วงล่างมาแล้วเสริมแหนบนะครับ นี่เสริมแหนบดวงเล่มเรียบร้อยนะและที่สำคัญคือเป็นล้อผ่า นะครับล้อผ่าก็คือเป็นล้อบรรทุกได้ สองสาม ตันได้เลยนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่ง segment นะมีหลายคันอยู่นะเพื่อนนะ อยากได้คันไหนนะครับแคปหน้าจอหรือโทรหาผมดีกว่านะครับเดี๋ยวผม ดูข้อมูลในส่วนของราคาให้นี่ใครหา เจ้าตัวตอนเดียวนะครับในส่วนของ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ นะเกียร์ธรรมดาคันนี้ก็รอราคาอยู่นะเพื่อนนะ Inspector เพิ่งตรวจไปเมื่อวานนะ ห้าสี่แปด ห้าสี่ แปดหก ครับ เป็น เกียร์ธรรมดานะครับ หน้าตาเป็นปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วเพื่อนๆก็ราคารอกันนิดนึงนะเนี่ยเสริมมาอย่างนี้เลยตามที่เพื่อนๆเห็น แล้วที่สำคัญคันนี้มีล้อผ่าเรียบร้อยแล้วลงแหนบนะครับ เสริมแหนบเรียบร้อยนะเพื่อนนะ เนี่ยใครเอาบรรทุกผักบรรทุก อะไรหนักๆได้เลยนะครับ มีโครงเหล็กแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันมีคันเดียวเลย ถ้าเป็นโครงเหล็กนะ ต่อมาครับในส่วนของ Smart Cab นะครับ หรือว่าแคป ตัวเตี้ยนะครับ เป็นหน้าปี สิบเก้า นะครับเนี่ยคันนี้ปี สิบเก้า นะ เป็นเกียร์ธรรมดาเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ ขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับคันนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินอ่ะ นิดนึงในส่วนของ P Liner ก็คือในส่วนของ สองจุดสี่ อี นะครับ ปี ยี่สิบ นะคันนี้ปี ยี่สิบ นะครับ เป็น E พัทนะ E พัทสองสามเจ็ดห้า นะครับ สองสามเจ็ดห้า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ ขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะ หกแสน ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ครับ ยังไม่ทำอะไรนะ รถเหล่านี้ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะเพื่อนอ่ะ ผมจะพาไปสับ สลับพันปลาอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันครับ ในส่วนของคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะเบื้องต้นนะครับ เป็นหน้าปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วนะครับ และที่สำคัญคือ เป็นรุ่นที่นะครับนี่ มีล้อพาลงแหนบนะครับ อันนี้ลงแหนบไปเรียบร้อย ผมว่าน่าจะมีข้าง สี่ สี่นะ น่าจะสี่ สี่ชิ้นนะครับแหนบ อันนี้คือน่าจะนะดูที่สายตานะครับอ่ะ ตู้เย็นจริงๆคันนี้มีคนจองมาแล้วนะเพื่อนนะก็รออยู่ว่ายังไงอยู่ เพราะว่าจองมาเดือนที่แล้วยังไม่ปล่อยเลยก็รอว่าเขาจะปล่อยได้ไหมนะครับ ก็คันนี้ก็ราคา สองแสน กลางๆนะเพื่อนนะ ปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดา เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบเจ็ด นะ เป็นตู้ลบนะคันนี้เพื่อนๆเป็นตู้ลบนะครับ มี ปลั๊กสามเฟสเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมเคยทำรีวิวแยกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้สรุปก่อนว่าลูกค้ายังรับอยู่ไหมนะ ต่อไปเลย พระเอกหนึ่งคันครับ อยากนำเสนอ Toyota Hilux Revo ยกสูงนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะเพื่อนนะ สีขาวโมเอ้ยสีขาวนะครับ และเป็นปี ยี่สิบ นะครับสีปี ยี่สิบ เลขไมล์อยู่แค่ แปดหมื่นสี่พัน กับ หกร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวยกสูง Prerunner เกียร์ออโต้นะเพื่อนนะ ตามที่เพื่อนเห็นเลยนะครับ นี่ นะครับ ก็ สนใจก็ทักมาแล้วกันเนาะอ่ะ ส่วนคันนี้ครับเป็น สองสามห้าเจ็ด เป็นยกสูงเกียร์ออโต้ รุ่นนี้ต้องเป็น E พัทแน่นอน เพราะตอนนี้ E ธรรมดาหมดครับ นี่อ่ะปี ยี่สิบ ครับคันนี้ สองสามห้าเจ็ด นะครับเกียร์ออโต้นะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับและเป็นรุ่น E plus นะเลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรครับราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ ซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆครับแจ้งไปอีกรอบหนึ่ง และเสียค่าโอนกรรมสิทธิ์แค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเน้นคนซื้อสดนะอ่ะ ส่วนคันนี้ครับเพื่อนๆครับเป็น รุ่นนะ อ่ะไฮไลท์เลย สี่หกสาม สี่หกสามห้า เป็น สองจุดแปด เกียร์ออโต้ครับยังไม่มีรายละเอียดไมล์ยังไม่มีราคา แต่ผมแจ้งให้เพื่อนไปอย่างนี้แล้วกันครับในส่วนของเจ้าตัวคอมพิวเตอร์ สองจุดแปด เกียร์ออโต้ ปี ยี่สิบ นะครับก็ราคาจะประมาณไม่เกินหนึ่งล้านสองแสนบาทนะอยู่ประมาณนี้อาจจะเป็น หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ประมาณนั้นนะเพื่อนนะก็ ทดไว้ก่อนแล้วกันเนาะอ่ะ นี่ปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดาครับปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดา ปีถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาแทบจะทั้งหมดจะมีราคาหมดแล้วอย่างคันนี้ปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดานะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะครับขายอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ทะเบียนนี้ครับ สามเจ็ดหกหนึ่ง ผมไม่ได้ทำวิดีโอ ในส่วนของเจ้าตัวคอมพิวเตอร์หน้ายาวมา เป็นเดือนแล้วนะครับก็เพื่อนๆก็ดูในคลิปนี้แล้วก็ฝากแชร์แล้วกันนะครับในส่วนของบางคันมีทั้งสเปคทุกอย่างนะครับทั้งเลขไมล์แล้วก็ราคาพร้อมเลยเนาะอ่ะต่อไปครับเข้ามาใหม่เหมือนกันครับเจ้าตัวหน้าหมูป่าปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เกียร์ธรรมดา คันนี้เป็นสเปคเดิมนะครับสเปคเดิมก็คือล้อไม่ใช่ใส่ล้อผ่ามานะครับ นี่สเปคเดิมนะครับก็ ราคายังไม่ออกนะราคายังไม่ออกนะครับ ก็ติดตามไว้เผื่อใครอยากได้นะเป็นตอนเดียวตู้ทึบทรงสูงนะครับอลูมิเนียมอ่ะอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันครับยังไม่มีราคานะสี่หกสามสอง ผมบอกได้เลยว่าชุดที่เข้ามานะครับจะเลขมาตั้งแต่ สองหมื่น ไม่ถึง หนึ่งแสน เยอะมากนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวเกียร์ออโต้เราคัดมานะ หน้ายาวอ่ะอีกหนึ่งคันครับคันนี้ก็เป็น รถเพิ่งเข้ามาเหมือนกันก็คือ สองจุดแปด เกียร์ออโต้ครับ สี่หกสามศูนย์ สี่หกสามศูนย์ ถูกชะตาคันไหนแจ้งผมมานะเดี๋ยวผมดูข้อมูล ในส่วนของเบื้องต้นให้นะครับแต่ในส่วนของราคาเลขไมล์ อ่าก็รอน่าจะอาทิตย์หน้าก็คือไม่เกินวันพุธนะน่าจะออกนะครับไม่เกินวันพุธ ก็วันที่เจ็ดวันที่แปดประมาณนั้นนะเพื่อนนะก็น่าจะมีราคามาแล้วเนาะ ส่วนโครงส้มครับในส่วนของโครงส้มนี่ติดจองหมดนะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้รอไฟแนนซ์อยู่ถ้าไม่ผ่านก็ เราซื้อได้นะเพื่อนนะก็รอกันก่อนแล้วกันนะสามเจ็ดสี่ สามเจ็ดสามสี่ และสี่ประตูเตี้ยหน้าหมูป่าตัวใหม่นะครับเป็นปียี่สิบสามหน้ายี่สิบสามแล้วนะ หน้ายี่สิบสามนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสามประมาณนี้คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับยังไม่มีราคาออกมานะครับเนี่ยมีอยู่สองคันมั้งนะครับนี่คันแรกนะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับในส่วนของ เอ่อคันนี้แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดใครอยากได้ก็ ทักไว้ก่อนแล้วกันหกหกสองหกนะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับสวยงามนะครับตามที่เพื่อนๆเห็นเลย สติกเกอร์นี่เราลอกออกให้หมดนะ ในส่วนของวันที่เราจะรับรถไปอ่ะคันต่อไปครับจะเป็น สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ครับ เป็นรุ่น สองจุดสี่ E Plus นะ ก็จะเป็นปี ยี่สิบ เกียร์ออโต้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสาม กิโลขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สองสามเจ็ดหนึ่ง ครับ สองสามเจ็ดหนึ่ง นี่นะครับ ผมพยายามจะทำวิดีโอเป็นชุดๆไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางทีทำ ยาวจนเกิน สามสิบสี่สิบ นาทีขึ้นไปเลยบางทีมัน ดูยาวไปเนาะเดี๋ยวผมทำเป็นเซตๆแบบนี้ไว้ให้แล้วกันอ่ะคันต่อไปกันเพื่อนครับเป็นปี ยี่สิบ คันนี้ก็จะเป็น E Plus เหมือนกัน สองจุดศูนย์ สองจุดสี่ Prerunner E Plus นะปี ยี่สิบ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กับ หกสิบแปด กิโลขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันครับ สองสามศูนย์หนึ่ง ครับ นี่สวยๆเลย เป็นสีบรอนซ์เงินหรือสีเทานะอ่ะต่อไปเป็นสเปคที่ มีความต้องการของตลาดค่อนข้างสูงมากเป็นหน้าหมูป่าตอนเดียวก็คือเป็น Toyota Hilux Revo ทั้งหมดมีอยู่ สี่ คันคัน สี่ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ ราคาเพิ่งออกมาเดี๋ยวผมแจ้งแต่ราคาแล้วกัน สี่หก สามหนึ่ง คันนี้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ สี่หกสามหนึ่ง นะครับ บี ยี่สิบเอ็ด เอ่อเป็นเกียร์ธรรมดาเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กับ แปดร้อยสี่สิบสี่ ขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ และคันต่อไปครับจะเป็น สองแปดเก้าศูนย์ สองแปดเก้าศูนย์ เพื่อนๆเนี่ยจะเป็นอย่างนี้จะมีตำหนินิดหน่อยครับหลังคามีแบบไปมุด น่าจะเป็นจุดยูเทิร์นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีบ้างนะก็คันนี้เป็นปี ยี่สิบสอง เกียร์ธรรมดาเหมือนกันเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ แพงกว่าคันแรกหมื่นหนึ่งครับต้องมีสาเหตุเนาะอ่ะต่อไปครับจะเป็นคันที่สามนะ นี่หน้าหมูป่าปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะเพื่อนนะคันนี้ปี ยี่สิบสอง ครับ เกียร์ธรรมดาเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สองสี่แปดหก ครับ ต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่งคันคันสุดท้ายของเกียร์ ธรรมดานะครับปี ยี่สิบสอง ตอนเดียวนะครับอ่ะคันนี้เป็นเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก กิโลเมตรที่ใช้ไปขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันครับ ย้อนนิดนึง Commuter นะครับอ่ะ Commuter คันนี้มีราคาไหมอ่าโอเค คันนี้เป็น สามแปดสี่ห้า เป็นเกียร์ธรรมดาปี ยี่สิบ นะครับปี ยี่สิบ เลขไมล์ รอ inspector มาตรวจนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ นี่ ปี ยี่สิบ นะถือว่าราคาได้เลยนะเพื่อนเนี่ย ต่อไปครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับราคายังไม่มานะ สี่หกสามแปด เกียร์ออโต้ สองจุดแปด นะครับ เกียร์ออโต้นะเนี่ยเข้ามาใหม่ๆอย่างนี้แหละตามที่ผมแจ้งนะเพื่อนนะอ่ะ ไปอีกหนึ่งคันแล้วกันครับในส่วนของ Commuter อ่ะนี่ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ สี่หกสามสาม เป็นรถตู้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูดีกว่า นี่ เกียร์ออโต้ครับเพื่อนๆ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร นะครับ นี่ภายในนะครับแบบนี้นะ นี่ นะครับ เป็นเบาะสามแถวนะครับ เพื่อนๆที่ถามมาว่า เบาะเป็นเบาะไหนแบบไหนก็จะเป็นเบาะสีเทาแบบนี้เป็นเบาะหนังนะ สเปคโรงงานนะครับ เป็นสเปคโรงงานนะครับ นี่ แบบนี้เลยเพื่อน นะครับ อันนี้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่เผื่อใครสนใจ request มาเดี๋ยวผมดูไว้ให้นะครับในส่วนของการคัดรถให้นะ นี่คือ อีกกลุ่มนึง ไปต่อเลยครับ กระบะต่อครับ เอาให้ทุกคันเลยในแถวนี้นะ ก็เพื่อนๆก็ดูแล้วก็ในส่วนของ สนใจคันไหนก็อย่างที่ผมแจ้งครับ โทรแจ้งผมได้เลย คันนี้เป็น สองจุดสี่ E Plus เหมือนกันครับ ปี ยี่สิบ นะ สองสี่หกหนึ่ง สองสี่หกหนึ่ง คันนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน อ่ะผมไม่ได้ดู รายละเอียดเลขไมล์แต่ถ้าสนใจแจ้งผมมาแล้วกันนะ ในส่วนของ สองสามสองศูนย์ สองสามสองศูนย์ คันนี้ก็เป็น ปี ยี่สิบ E Plus เหมือนกันเพื่อนๆ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เหมือนกันนะครับ คันนี้เลขไมล์เดี๋ยวว่ากัน เพราะว่ารถเพิ่งเข้านะ สองคันนี้ เลยยังไม่มีข้อมูล อ่ะ ส่วน หกศูนย์เจ็ดหก หกศูนย์เจ็ดหก ก็เป็นกลุ่มที่รถเพิ่งเข้ามาเป็นเกียร์ธรรมดา มีล้อผ่านะครับ ใส่ล้อผ่าแต่งมาแล้วนะครับ นี่บรรทุกได้เลยนะครับ สองสามตันอัดได้เลยนะครับ นี่ สปริงเสริมมาแล้วนะครับ ลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะอ่ะคันนี้ สี่ประตูยกสูง โฟร์ wheel drive สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา ปี ยี่สิบ ครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อย สี่สิบสอง ขายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สองหนึ่งแปดสี่ สองหนึ่งแปดสี่ ครับ สีขาวมุกนะ ต่อไปครับเป็นรุ่นของ เอ่อขับสี่เหมือนกัน สีเทาหรือสีบรอนซ์เงินครับเพื่อนๆเนี่ย สองสองศูนย์ห้า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ขายอยู่ที่ หกเก้าเก้า ครับคันนี้ อ่า หกเก้าเก้า นะ สีบรอนซ์เงินหรือสีเทา cargo box ทรงสูงมี สอง เมตรแล้วครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะ ราคายังไม่มาหน้าเป็นหน้าใหม่แล้วก็คือเป็นหน้าหมูป่าปี ยี่สิบสองมันก็ ยี่สิบสาม นะเพื่อนนะ เป็นเกียร์ธรรมดารอราคานะครับคันนี้ ไม่เกินวันพุธออกแน่นอน หนึ่งเก้า แปดหนึ่ง นะครับ cargo box คันนี้ติดฝีไปแล้ว อันนี้ เต็นท์ซื้อไปแล้วนะครับ เสียดายมาก ขายอยู่ที่แสนกับ หกหมื่นเก้าพันเองคันนี้นะครับ อ่ะคันนี้ต่อไปคันนี้เป็นสีขาว เป็นขาวมุกนะเพื่อนนะ เป็นสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ สองจุดสี่ E plus นะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น นะครับ สองแสนสี่ หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะครับ ขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ สลับหลังนิดนึงเพื่อน ส่วนของคันนี้เพื่อน คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ Prerunner หรือว่า E plus นะ เป็นรุ่น E plus นะครับ คันนี้เลขไมล์ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ หกแสนไอ้ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองสามเจ็ดศูนย์ คันนี้ก็ติดจองอยู่ติดไฟแนนซ์นะ คันนี้เป็นราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โครงส้มขายดีมากนะครับ อ่ะ มาดูของมิซูบิชิอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรุ่น ไททัน จี ที นะ plus เป็นตัวไฮไลท์นะ แล้วแต่งยกสูงมาน่าจะ หก นิ้วนะ หน้าหลังนะครับ อันนี้ปี ยี่สิบสอง นะเพื่อน ปี ยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ ห้าหมื่นแปดพัน กับ เก้าสิบแปด กิโลเท่านั้น สีดำนะครับ ดำเมทัลลิกนะ ยังไม่ได้เคลือบ ยังไม่ได้ขัดอะไรก็ประมาณนี้ ต่อไปครับเพื่อนเป็นรุ่น E อ่า E ปี ปี สิบเก้า ยี่สิบ นี่ ในเล่มคือเป็นปี ยี่สิบ นะ เกียร์ออโต้นะครับ เป็นปี ยี่สิบ เกียร์ออโต้ อ่า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบหก ขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สีขาว สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ ปี สิบเก้า สี่ศูนย์เจ็ดสี่ ครับ นะครับ ขายอยู่ที่ ห้าห้าเก้า ครับ ก็คือ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หน้ายาวอีกหนึ่งคันปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดาครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยหก กิโล ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน ครับ นี่ครับ เลขไมล์นะครับ เก้าหมื่นห้า หกหนึ่งสี่ห้า หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน ครับ เกียร์ธรรมดา อ่ะ สลับมาในส่วนของฝั่งซ้ายมือ คันนี้เป็น สี่คูณสี่ นะครับ ปี ยี่สิบ เครื่อง สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นกับห้าร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร ขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สองสองเจ็ดหนึ่ง ครับ หกห้าเก้า ครับ เอาไปใช้เลยนะครับ โฟร์ wheel drive ต่อไปเป็นส่วนของ โฟร์ wheel เช่นกันครับ สองจุดสี่ เอ้ย สองจุดแปด ขออนุญาต สองจุดแปด เกียร์ ธรรมดานะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ เดี๋ยวนะ ผมดู หกเก้าเก้า ครับ คันนี้ หกเก้าเก้า นะครับ หกเก้าเก้า นะ สองสองหกสาม นะครับ หกเก้าเก้า อันนี้เพิ่งเข้ามาหน้าหมูป่านะเพื่อน หน้าหมูป่าปียี่หน้าเป็นปียี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้ว ราคายังไม่มานะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์ไม่เยอะนะ ชุดนี้เลขไมล์ไม่ถึงแสนเยอะเลย แปดศูนย์สี่สาม ใครอยากได้เป็นแคปหน้าใหม่ก็รอราคาได้เลยนะครับ ไปต่อ ในส่วนของ หน้ายาวต่อเลยครับคันนี้มีราคาแล้วเก้าเก้าเก้านะ เป็นปียี่สิบเกียร์ธรรมดานั้นเพื่อนนะปียี่สิบเกียร์ธรรมดาเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นกับสองร้อยหกสิบสาม ขายอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สวยๆเลยอยากได้หกหนึ่งสี่สามครับโทรแจ้งผมได้เลย นะแถมอีกหนึ่งคันในส่วนของสี่ประตู เกียร์ออโต้ที่ผมแจ้งไว้มีสองคันนะครับคันนี้เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะเพื่อนนะทั้งสองคันเลยนะครับสวยมากนะครับเป็นหน้าหมูป่านะครับปียี่สิบสามดูแล้วน่าจะน่าเป็นยี่สิบสามนะสามสี่แปดเก้าคันนี้รอราคาครับไม่เกินวันพฤหัสนี้นะครับ เนี่ยสนใจแจ้งได้เลยมีแครี่บอยทรงสูงด้วยเป็นสี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้ นะครับ อ่ะทีนี้มาลุยในส่วนของ คอมพิวเตอร์เรานิดนึงมีอยู่ประมาณเกือบจะ สิบกว่าคันนะเพื่อนนะอ่ะคันนี้ก่อนเลยคันนี้เป็น ปียี่สิบเกียร์ธรรมดานะเพื่อนนะเลขไมล์ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กับสองร้อยยี่สิบสี่กิโลเมตรเท่านั้นเองขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ไมล์แค่ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับเกียร์ธรรมดา คันนี้เป็นรถเข้าใหม่เป็นเกียร์ออโต้ สี่หกสองห้า สี่หกสองห้าสเปคยังไม่ทราบนะเพื่อนนะก็ นี่แจ้งผมมาแล้วกันว่าอยากได้เกียร์ออโต้เดี๋ยวผมดูไว้ให้แล้วกันเนาะเอาแบบนี้แล้วกันจะได้ง่ายๆเนาะเพื่อนนะขอสลับไปอีกสองคัน ฝั่งนี้นิดนึง อ่ะคันนี้ตองเก้าแจ้งไปแล้วเนาะ อีกคันนี้ครับคันนี้เป็น อีกหนึ่งคันที่เป็นรถเข้ามาใหม่นะสี่หกสี่หนึ่ง สี่หกสี่หนึ่งเป็นเกียร์ออโต้นะเพื่อนนะเข้ามาใหม่ ยังไม่มีราคายังไม่มีสเปคนะก็ดูคร่าวๆไว้นะครับอันนี้คือกลุ่มเกียร์ออโต้เริ่มมาแล้วนะเพื่อนนะ อ่ะ แถวนี้ทั้งหมดเลยแล้วกัน ต่อไปเป็นปียี่สิบเกียร์ธรรมดาครับคันนี้ขายอยู่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน เป็นปียี่สิบนะ เลขไมล์ยังไม่ทราบนะครับอันนี้คือราคามาแล้วแต่เลขไมล์รอ inspector มาตรวจนะครับ หกหนึ่งสามสี่นะครับ คันต่อมาจะเป็นสี่ สี่แปดหกสามเป็นปีสิบเก้าเพื่อน ปีสิบเก้าเกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับขายอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับเกียร์ธรรมดา นะครับ คันนี้ปียี่สิบเพื่อนๆปียี่สิบเกียร์ธรรมดาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบ นะครับ หกหนึ่งสามห้านะครับ อ่ะคันนี้ คันนี้เป็นปียี่สิบเหมือนกันครับถ้าปียี่สิบเราจะขายอยู่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทก็คือเป็นเกียร์ธรรมดาปียี่สิบเกียร์ธรรมดาเพื่อนๆเลขไมล์รอ inspector มาตรวจนะครับห้าเก้าสองสาม นะครับส่วนโซนโน้นก็คือจองแล้วนะเพื่อนนะ อ่ะ อีกหนึ่งคันสามเจ็ดหกสี่ สามเจ็ดหกสี่ คันนี้เป็นปี ยี่สิบ ครับ แต่ราคาถูกกว่า นะครับ ปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดาเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร ขายอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สามเจ็ดหกสี่ ครับ เกียร์ธรรมดาปี ยี่สิบ เก้าแปดเก้า ครับคันนี้ อ่ะ ในส่วนของ ตัวหน้าหมูป่าเข้ามาเนี่ยนะครับ หน้านี้นะเพื่อนนะ เข้ามาในในโกดังตัวนี้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ประมาณน่าจะสิบคันแล้ว แต่รอราคาก่อนนะ เป็นเกียร์ธรรมดาเพื่อน หน้า ยี่สิบสาม นะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เลขไมล์ไม่ถึงแสนเยอะเลยนะครับ รอราคาก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ต่อไป คอมพิวเตอร์หน้ายาว คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา แต่เพิ่งเข้ามานะ เพิ่งเข้ามาสเปคยังไม่ทราบนะครับ คันนี้มีล้อแม็กด้วย นี่แต่งแม็กมาแล้ว สี่ห้าสองหก คันนี้ยังไม่มีสเปคราคานะครับ ก็ แจ้งเพื่อนๆไว้ก่อนแล้วกัน สามเจ็ดแปดเจ็ด คันนี้มีเกียร์ออโต้นะเพื่อน เกียร์ออโต้เพิ่งเข้ามานะ เนี่ยดูไว้เลยหน้าตาเป็นแบบนี้แหละ แต่เป็นเกียร์ออโต้ ไม่เกินล้านสองแสนครับเพื่อนๆ ดูไว้ ต่อไปจะเป็น สี่หกสี่ศูนย์ คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้เพิ่งเข้ามานะครับ รอราคาไม่เกินพฤหัสนี้วันที่แปดนะครับ พุธ พุธ ไม่พุธก็พฤหัสนี้แหละออกแน่นอน สี่หกสี่ศูนย์ เกียร์ออโต้ คันนี้ก็เช่นกันครับ สี่หกสี่ศูนย์ สี่หกสามเจ็ด พวกนี้จะเป็นหน้า ยี่สิบ หมดนะครับ เป็นปี ยี่สิบ นะครับ เกียร์ออโต้เพื่อนๆถามเยอะมาก อันนี้ก็ให้เห็นหน้าตาก่อนแล้วกันนะครับ ใครอยากได้คันไหนจิ้มมาก่อน เดี๋ยวส่วนของรายละเอียดนะครับ รอส่วนกลางเขาสรุปมาเดี๋ยวผมแจ้งไปอีกทีนึงแล้วกัน คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้เพิ่งเข้ามาครับ สี่หกสองหก สี่หกสองหก ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ และคันต่อไปครับก็เป็นเกียร์ออโต้เช่นกัน สี่หกสองเก้า สี่หกสองเก้า ก็เป็นเกียร์ออโต้เช่นกัน สองจุดแปด เกียร์ออโต้ครับ รับรองว่าสวยทุกคันแน่นอน อ่ะ ต่อไปครับเป็น หกหนึ่งสี่หนึ่ง อ่ะ นี่เป็นปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดา เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร ขายอยู่ที่ หนึ่งล้าน สองหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาท สังเกตว่าถ้าเลขไมล์ไม่ถึงแสนจะขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน นั้นด้วยนะ อ่ะ ต่อไป คันนี้เป็นปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์ที่ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน ครับ นี่เห็นไหม สองหมื่นเก้าพัน คัน หกหนึ่งสี่สอง นะ ต่อไปครับ ปี ยี่สิบ เหมือนกัน คันนี้ ห้าแปดเก้าหนึ่ง เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน กับ ห้าสิบเก้า ขายอยู่ ห้าเก้าเก้า ครับ คันนี้เออ ปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดา ขายอยู่ที่ เก้าเก้าเก้า ครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน ใครสนใจแจ้งมาแล้วกันเนาะ ก็เป็นทั้งหมดนี้ที่ผมแจ้งเพื่อนๆไปนะครับ เนี่ย หน้ายาวนะครับ ผมไม่ได้ทำ วิดีโอไว้ให้ชมพอสมควรเลยก็ เพิ่งจะนะครับ ว่างจากการเนี่ยครับเตรียมรถให้เพื่อนๆนะครับ เอาไปใช้งานกัน ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้เป็น วันหยุดชดเชยนะครับ ก็ผมไม่หยุดนะก็มาทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ รับชมและรับทราบกันว่าตอนนี้รถที่เข้ามาในส่วนของโกดัง นี่แค่เป็นเซตแรกนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะทำไว้ประมาณ สองสาม เซตนะวันนี้ ก็พยายามที่จะให้รายละเอียดให้ได้มากที่สุดก็คือทั้งเลขไมล์รุ่นนะครับ หน้าตานะครับ ให้เพื่อนๆได้เลือกไปใช้งานกันสำหรับในส่วนของกลุ่มนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ดู เอฟ ซี นะครับ หรือว่าท่านที่กำลังเพิ่งติดตามหนุ่มมงคลแม่นาก็ขอบคุณทุกท่านที่ไว้ใจแล้วก็กลับเอารถกลับบ้านไปใช้งานกันเยอะเลย เดือนที่แล้วก็ทั้งยโสสุรินทร์กาฬสินธุ์ นะครับร้อยเอ็ดเมืองเลยโอ้โหหนองบัวลำพูบ้านผมก็มานะครับ ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ทั้งในกรุงเทพและสมุทรปราการที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ไว้ใจหนุ่มน้ำมันต์คนบ้านนาได้ดูรถสวยๆเอาไว้ให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้งานที่บ้านกันสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับคลิปนี้ ใครอยากได้คันไหนทักมาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนขอบคุณมาก สวัสดีครับ